ทานวิตามินรวมบำรุงผิวและผม จำเป็นจริงหรือแค่กระแส คุณผู้ชมคะ เคยสงสัยไหมคะว่า วิตามินรวมที่บอกว่าช่วยบำรุงผิวและผม นั้นมันได้ผลจริงหรือแค่ความหวังลมๆแล้งๆกันแน่ ทำไมบางคนทานแล้วผิวใสวิบวับผมเงางามน่าทึ่ง แต่บางคนกลับไม่เห็นผลหรือแย่กว่านั้นคือสิวขึ้นหน้ามันผมร่วง วันนี้ทางรายการสวยงามสมใจจะพาทุกคนไปหาคำตอบพร้อมแนะนำเคล็ดลับง่ายๆที่คุณทำตามได้ตั้งแต่วันนี้ค่ะ แล้วคุณล่ะเคยลองทานวิตามินรวมตัวไหนกันนอบ้างคะ เม้นไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะอยากรู้ว่าแบรนด์ไหนเด็ดแบรนด์ไหนโดน ส่วนตัวแอดมินเคยลองมาหลายตัวเลยค่ะทั้งวิตามินซีวิตามินบีรวมไบโอตินไปจนถึงซิงค์และคอลลาเจนรวม บางตัวก็เห็นผลดีบางตัวก็ไม่ต่างจากกินขนม วิตามินรวมคืออะไร วิตามินรวม มัลติวิตามินส์ คือการรวมวิตามินและแร่ธาตุหลายชนิดไว้ในเม็ดเดียว มักมีวิตามิน A B C D E ซิงค์ ไบโอติน ฟอลิกแอซิด และอื่นๆ บางสูตรเน้นเรื่องผิวขาวผิวใสหรือบำรุงผมและเล็บ วิตามินที่ช่วยเรื่องผิวได้แก่ วิตามินซีช่วยสร้างคอลลาเจนป้องกันอนุมูลอิสระ วิตามินอ ีลดการอักเสบในผิวให้ผิวนุ่ม ซิงค์สังกะสีควบคุมความมันสิวลดลง คอลลาเจนเสริมความยืดหยุ่นให้ผิว วิตามินที่ช่วยเรื่องผมได้แก่ ไบโอตินวิตามิน B7 ช่วยเสริมสร้างรากผมให้แข็งแรง วิตามิน B คอมเพล็กซ์กระตุ้นการเจริญเติบโตของเซลล์ผม ไออันธาตุเหล็กป้องกันผมร่วงจากภาวะเลือดจาง ควรทานเมื่อไหร่ ทานนานแค่ไหน ช่วงเช้าหลังอาหารจะดีที่สุดร่างกายดูดซึมได้ดี ทานต่อเนื่อง 2-3 เดือนเพื่อเห็นผลชัดเจน แต่ต้องพักบ้าง อย่าทานต่อเนื่องยาวโดยไม่ปรึกษาแพทย์ ข้อควรระวัง ทานเกินขนาดอันตรายเช่นวิตามิน A มากเกินทำให้ผิวลอก อ่านฉลากก่อนซื้อและเลือกแบรนด์ที่น่าเชื่อถือผู้มีโรคประจำตัวควรปรึกษาแพทย์ก่อน วิตามินรวมสามารถเป็นตัวช่วยเสริมที่ดีได้ถ้าเลือกให้เหมาะกับตัวเองและไม่หวังผลจนเกินไป อย่าลืมว่าความสวยต้องเริ่มจากภายในการพักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำเยอะๆและเลือกกินอาหารให้ครบ5หมู่ก็สำคัญไม่แพ้กันค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมความสวยที่ใจด้วยนะคะใจสดใสก็ใบหน้าจะสดชื่นค่ะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องสวยงามสมใจด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเคล็ดลับดีๆที่จะทำให้คุณสวยให้สุดแล้วหยุดที่สวยสมใจ สวยทุกๆวันเพราะคุณคือคนสำคัญวันนี้ลาไปก่อนค่ะ